เดี๋ยวเดี๋ยวยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ่าพี่ไอคิวชนะอ่าพี่ไอคิวกดก่อน
ยิงชุบ
โอเค
ยังเยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าน้องกดละอ่ะพี่กดข้าวหอมกดต่อ
ชนะ พี่ชนะอัน
โอเคเห็นกันกดทีละคนกะ เดี๋ยวมันจะงับใคร
สามอันไม่อยากให้อยาก
อ่า กดอันเดียว
อ่า
อ่า
อ่าอ่าเอาพอละดูดูกล้วยเงี้ย
ไม่ได้เอางั้นอ่ะกดเลยเต๊ก
พี่กดเหลือ
ว้า
โอ้ยเจ็บ
ย
แล้วก็พูดว่า โอ๊ยเจ็บว่าโอ๊ยเจ็บ
อืม
โอ๊ยเจ็บ
คนนี้
เอาพูดว่าโอ๊ยเจ็บดิโอ๊ยเจ็บ
ไม่ใช่คนนี้ คนนี้
อุ๊ย
ยา
ไอคิวไอคิว
เจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
ไอคิวกดเอง
อ๋อ
ลูกหมกขาด
อุ้ย